สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทั่วโลกครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ้านเชียงครับ นี่ช่องเขยบ้านเชียงครับผม พาเฮ็ดพาเล่นพากินพาเที่ยวครับ ก่อนเฮาสิรีดนม เฮาก็มาเบิ่งแบ้ แกะน้อยจะออกลูกกี่ตัวครับมื้อนี้ครับ เช้านี้ เช้านี้อยู่ประมาณ 10 องศาเซลเซียสครับผม ออกลูกแล้วครับ อ๋อ คลอดออกละ คลอดออกหลายๆ คอกนี้ออกบ่ คอกแม่สาวยังครับผม โอ้ย เพิ่งจะคลอดหนึ่งตัว มื้อวานนี่ก็ออก ตอนเช้าสี่ ตอนเย็นอีกประมาณสองตัว เป็นหกตัวพอดีครับ แต่ว่าคันจับแม่มันขึ้นไป ย้านลูกมันหนาวตายครับผม แม่มันอยู่ไสล่ะ อ๋อ เห็นแล้วครับผม นี่แม่มัน เดี๋ยวบัดเฮาสิรีดนมคอกมันครับ เฮาสิมาจับแม่มันขึ้นไป รีดนมแม่มันให้ลูกมันครับ <coughs> 10 องศานี่ก็ถือว่าเย็นก็หนาวอยู่เด้พี่น้อง มันอยู่ออกตัวที่สองนี่ครับนะ มันเบ่งตัวแรกอยู่ เดี๋ยวให้มันเลียลูกมันครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ ไล่แกะขึ้นไปรีดนมครับ มื้อนี้สิได้เอานมไปโรงงาน เมื่อกี้รถมาเอานมเมื่อกี้นี่ครับ ขายน้ำนม ขายน้ำนมสดเมื่อกี้นี่ จากที่เหลือ เฮารีดใส่สองถังครับ เฮาก็สิเหลืออีกถังหนึ่ง เอาไปทำชีสโรงงานอยู่ประมาณเกือบ 1,000 ลิตรนี่แหละครับ อากาศ 10 องศานี่ก็ถือว่า หนาวแบบบ่สุดยอดครับ สู้มื้อหั้นบ่ได้ มื้อหั้นเบิ่ง เสิร์ชใน Google 7 องศาเซลเซียสครับผม ตอนนี้หิมะกำลังปกคลุมแถวโกลานครับผม แถวโกลาน แถวซีเรียขึ้นไป เทิงภูเขาหิมะเนี่ย กำลังลามลงมาพี้ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องดัน คันผู้ใดได้รับชมคลิปนี้ก็ฝากดันติดตามช่องเขยบ้านเชียง Channel ครับผม เกษตรพาเฮ็ดพากินพาเล่นพาเที่ยวครับ ฟาร์มแกะเลี้ยงแกะ รีดนมแกะทำชีสครับผม ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องครับ ไป ไป พอได้มีแรงถ่ายคลิปให้พี่น้องได้รับชมรับฟังครับ ไป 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 ไปเลย เฮ้ ไป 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 จะเบียดกัน จะเบียดกัน ขึ้นขี่กันยังดอกหั่น ไป ไป คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเขยบ้านเชียง Channel ครับผม พาเฮ็ดพาเล่นพากินพาเที่ยวครับ แล้วพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ